สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน คุณครูชื่อคุณครูกัญญาลักษณ์ขอพ่วงกลาง หรือจะเรียกว่าคุณครูเอมมี่ก็ได้นะคะ คุณครูเอมมี่มาจากโรงเรียนชุมชนวัดบางไผ่ค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูเอมมี่จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องกลางวัน กลางคืนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น คุณครูเอมมี่มีเพลงสนุกสนุกมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันด้วยนะคะ เด็กๆคนไหนพร้อมที่จะออกกำลังกายไปพร้อมๆกับคุณครูเอมมี่บ้างแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปออกกำลังกายพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณดู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ออกกำลังกายสนุกกันไหมคะ คุณครูเอมมี่อยากให้เด็กๆ ออกกำลังกายทุกๆวัน เพื่อที่สุขภาพร่างกายของเด็กๆ จะได้แข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเอมมี่ยังมีบทเรียนสนุกๆ มาให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องลักษณะของดวงอาทิตย์ค่ะ แต่เด็กๆคนไหนพอจะทราบบ้างไหมคะว่าดวงอาทิตย์มีลักษณะอย่างไร ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบคำตอบนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของดวงอาทิตย์พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ลักษณะของดวงอาทิตย์สั้น ดวงอาทิตย์มีรูปร่างลักษณะเป็นทรงกลมส่องแสงสว่างได้ด้วยตัวเอง และมีพลังงานความร้อน เมื่อแสงจากดวงอาทิตย์ส่องลงมายังพื้นโลกของเราทำให้บริเวณที่ได้รับแสงเป็นเวลากลางวันนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าดวงอาทิตย์มีลักษณะอย่างไร กิจกรรมของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ คุณครูเอมมี่ยังมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆนะคะ ได้เล่นและค้นหาคำตอบในช่วงกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ ให้เด็กๆหารูปทรงที่เหมือนกับดวงอาทิตย์ให้ถูกต้อง ให้เด็กๆหารูปภาพที่เหมือนกับรูปภาพดวงอาทิตย์ทางด้านซ้ายมือให้ถูกต้อง ให้เด็กๆหารูปภาพชิ้นส่วนที่หายไปให้ถูกต้อง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนสามารถตอบคำถามได้ถูกทุกข้อมั้งคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูเอมมี่ขอชื่นชมนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ คุณครูเอมมี่ยังมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาให้เด็กๆได้วาดภาพดวงอาทิตย์ตามจินตนาการ พร้อมกับระบายสีรูปภาพให้สวยงาม เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูเอมมี่และเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ คุณครูเอมมี่รอผลงานน่ารักน่ารักจากเด็กๆอยู่นะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูเอมมี่ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กิจกรรมท้ายบทเรียนให้เด็กๆวาดภาพระบายสีดวงอาทิตย์ให้สวยงาม